สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ต้อนรับค่ะทุกท่านนะคะเข้าสู่บ้านของเราค่ะสำหรับ GWM Great Wall Motor โคราชนะคะ โดยเอกสหค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะเราได้นำยนตรกรรมค่ะ หลากหลายรุ่นนะคะ 3 รุ่น 3 รูปแบบนะคะ พร้อมกับอีกหนึ่งไฮไลท์ค่ะ มาให้ทุกท่านนะคะได้สัมผัสแล้วก็เป็นเจ้าของกันในงานนี้นะคะสำหรับ The Northeast International Motor Show ครั้งที่ 29 ด้วยค่ะ
ใช่เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราได้นำกับยนตกรรมนะคะกับ3รุ่น3แบบสไตล์แบบนี้นะคะมามอบให้สำหรับคุณลูกค้าภายในงานมอเตอร์โชว์โคราชทุกท่านนะคะ พร้อมกับแคมเปญสุดพิเศษที่เรามามอบให้นี่เองค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราพากับคุณลูกค้าหลาย ๆ ท่านไปดูกับยนตกรรมนะคะ ว่าวันนี้เราได้นำกับรถรุ่นอะไรมาฝากกันบ้างสำหรับคุณลูกค้านี่เองค่ะ กับรุ่นแรกด้วยกันเลยนะคะกับ Haval K6 นะคะกับการออกแบบแสดงถึงเทคโนโลยีนะคะแห่งความอนาคตและที่ความล้ำสมัย ความเป็นเลิศในเรื่องของการขับขี่ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเทอร์โบทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุดมากกว่า 243 แรงม้า มาพร้อมกับแรงบิดสูงสุด 530 นิวตันเมตร พร้อมกับรูปลักษณ์ภายนอกที่มีความหรูหราและดีไซน์ที่ทันสมัยเป็นในสไตล์ยุโรปอีกด้วยค่ะ และยังมาพร้อมนะคะกับไฟหน้า LED และดีไซน์นะคะ ไฟท้าย LED อีกด้วยค่ะ เรามาดูในส่วนของอุปกรณ์ภายใน แน่นอนว่าเรายังคงตอกย้ำในเรื่องของความหรูหราและความ high class ที่มากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ พร้อมกับเบาะไฟฟ้าคู่พวงมาลัย multifunction หน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอลขนาด 10 นิ้ว หัวเกียร์แบบ high class และมาพร้อมกับเบาะนะคะ ผู้ขับขี่และผู้โดยสารหุ้มหนังแบบ2 two-tone มาพร้อมกับระบบนะคะในเรื่องของซันรูฟแบบ panoramic ขนาดใหญ่ เป็นระบบม่านไฟฟ้าอีกด้วยค่ะ และเรายังมีกับระบบสั่งการด้วยเสียงเป็นภาษาไทย ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของการเปิดซันรูฟและก็ในเรื่องของการทักทายนะคะ อย่างเช่น สวัสดีฮาวาวหรือสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่บอกว่าอยากจะเปิดซันรูฟแบบระบบสั่งการด้วยเสียงฮาวาวเปิดซันรูฟนะคะ เขาก็จะมีระบบสั่งการด้วยเสียงอีกหนึ่งเทคโนโลยีนี่เองค่ะ เรามาดูในส่วนถึงระบบถึงความ safety แน่นอนนะคะ ความ safety ของเราครองใจสำหรับคุณลูกค้าเป็นอันดับหนึ่ง มาพร้อมกับในเรื่องของระบบ ACC ระบบการควบคุมความเร็วแบบแปรผัน และยังมีกับ Lemon Hybrid ที่เพิ่มประสบการณ์ในเรื่องของการขับขี่แบบเหนือระดับและในเรื่องในความเพลิดเพลิน พร้อมกับความนะคะแพลตฟอร์มที่มีความหลากหลายรองรับทุกสถานการณ์ในเรื่องของการขับขี่ ประกอบไปด้วยการโหมดในเรื่องของการขับขี่แบบ 4 รูปแบบ 1 โหมด มาตรฐาน 2 โหมดสปอร์ต 3 โหมดประหยัด และโหมดที่ 4 เป็นโหมดนะคะในเรื่องของสภาพถนนลื่นไหลเพื่อเป็นเพิ่มในเรื่องของการระบบถึงความ safety นี่เองค่ะ และนี่นะคะก็เป็นความล้ำสมัยกับอีกหนึ่งรุ่นกับ Haval H6 นะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจยังมีอีกหนึ่งเทคโนโลยีด้วยกัน กับระบบในเรื่องของการสั่งการกับแอปพลิเคชันสมาร์ทโฟนสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจแล้ว ตัวนี้ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือก และก็มีระบบถึงความ safety เป็นระบบที่ 1 อีกด้วยค่ะ และวันนี้กับข้อเสนอสุดพิเศษกับฟรีนะคะในเรื่องของฟรีค่าบำรุง maintenance 5 ปี หรือ 100,000 กิโลเมตร และมาพร้อมกับฟรีนะคะในเรื่องของการประกันภัยชั้น 1 ฟรีเติมน้ำมันเต็มถัง และก็ประกันภัยในเรื่องของเครื่องยนต์นะคะ 5 ปี และแบตเตอรี่ 8 ปี ไม่จำกัดระยะทาง พร้อมกับฟรีนะคะในเรื่องของการช่วยเหลือฉุกเฉิน 5 ปี และยังมาพร้อมกับในเรื่องของการอัตราดอกเบี้ยในเรื่องของการเริ่มต้นอยู่ที่ 0.99 อีกด้วย และนี่ก็เป็นข้อเสนอสุดพิเศษกับอีกหนึ่งรุ่นกับ Haval H6 ค่ะ เรามาดูอีกหนึ่งนะคะของความล้ำสมัย และก็ในเรื่องของดีไซน์นะคะกับ Haval Jolion เหนือความคาดหมายทุกการขับขี่แบบมีสไตล์ และมาพร้อมกับความเท่ความสปอร์ต พร้อมกับแพลตฟอร์มของเทคโนโลยีนะคะที่มีมิติ และเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการขับขี่ รวมไปถึงกับเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร มาพร้อมนะคะกับในเรื่องของการขับขี่แรงม้า 190 แรงม้า มาพร้อมกับแรงบิด 375 นิวตันเมตร เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการอัตราเร่งได้อย่างดีเยี่ยม มาพร้อมกับรูปแบบเกียร์แบบ DHD และยังมีกระจังหน้าที่เป็นสไตล์นะคะที่เป็นพิเศษของโจไลออนอีกด้วย พร้อมนะคะในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ รวมไปถึงกับไฟฟ้านะคะ ทั้งไฟท้ายและไฟหน้าแบบ LED พร้อมกับดีไซน์ภายในที่มีความหรูหราเป็นรูปแบบ two-tone และยังมีอีกหนึ่งเทคโนโลยีเช่นเดียวกันแบบแท่นชาร์จโทรศัพท์ พร้อมกับเบาะนั่งพับได้ และยังมีกับหน้าจอมีเดียนะคะ แสดงผลสัมผัสขนาด 12.3 นิ้ว พร้อมกับลำโพงนะคะ เพิ่มให้อีก 6 ตำแหน่ง 6 ตัวด้วยกัน พร้อมกับนะคะในเรื่องของหลังคาซันรูฟแบบ panoramic ขนาดใหญ่ และมาพร้อมกับระบบถึงความ safety นะคะในเรื่องของทุกเสี้ยววินาทีในเรื่องของการขับขี่ ถุงลมนิรภัยรอบทิศทาง และระบบ ACC กล้องหลังแสดงรอบทิศทาง 360 นะคะ เป็นแบบ Full HD พร้อมกับระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติบนทางตรงและทางแยก และยังมีกับนะคะกล้อง 5 จุด และพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์นะคะ 12 จุดในเรื่องของระบบถึงความ safety และที่พิเศษสุดๆ เป็นไฮไลท์ของตัว h a w a l นะคะโจไลออนก็คือในเรื่องของการถอยจอดแบบอัตโนมัติ 3 รูปแบบที่มอบให้สำหรับท่านใดที่สนใจ เรายังมีอีกข้อเสนอสุดพิเศษในเรื่องของการออกรถในวันนี้ กับข้อเสนอค่าบำรุงรักษา 5 ปี หรือ 100,000 กิโล พร้อมกับฟรีนะคะในเรื่องของฟรีประกันภัยชั้น 1 ฟรีเติมน้ำมันเต็มถัง ฟรีประกันเครื่องยนต์ 5 ปี ฟรีนะคะในเรื่องของประกันแบตเตอรี่นะคะ 8 ปีไม่จำกัดระยะทาง ฟรีค่าบริการฉุกเฉิน 5 ปี และอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเลยอันนี้เป็นข้อเสนอสุดพิเศษอีกหนึ่งรุ่นที่ครองใจสำหรับคุณลูกค้าหลาย ๆ ท่านภายในงานมอเตอร์โชว์ของเราในครั้งนี้ กับตัว h a w a Jolion นี่เองค่ะ
และถัดมานะคะอีกหนึ่งรุ่นค่ะที่เรียกได้ว่าเขาเป็นพระเอกภายในงานเลยนะคะกับรถยนต์ไฟฟ้าแท้ 100%ค่ะที่ทุกท่านตามหากันอยู่นะคะและเชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่มาแรงที่สุดในปีพศนี้นั่นเองค่ะสำหรับ Ora Good Cat นั่นเองนะคะซึ่งสำหรับรุ่นนี้ค่ะเขาใช้รถมอเตอร์ไฟฟ้าแท้ 100% โดยที่คุณไม่ต้องใช้น้ำมันเลยค่ะแล้วก็ต่อหนึ่งการชาร์จครั้งหนึ่งนะคะสามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดที่ 500 กิโลเมตรค่ะและที่แน่นอนค่ะหลายๆท่านนะคะสนใจในเรื่องของการชาร์จนะคะสามารถที่จะชาร์จได้ที่ไหนได้บ้างนะคะเริ่มต้นตั้งแต่ที่บ้านของท่านเองหรือจะเป็นที่ปั๊มน้ำมันนะคะที่รองรับสำหรับการชาร์จโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยอีกทั้งค่ะเขามาพร้อมกับการออกแบบนะคะให้มีการผสมผสานกับความ modern แล้วก็ออกแบบในสไตล์เรโทรมากยิ่งขึ้นเพื่อให้ย้อนยุคนะคะแล้วก็มีความน่ารักกระทัดรัดแบบนี้จริงๆแล้วค่ะภายในห้องโดยสารเนี่ยกว้างขวางสะดวกสบายทุกตำแหน่งนะคะเขามาพร้อมกันกับที่นั่งค่ะทั้งหมด 5 ตำแหน่งด้วยกันนะคะเป็นแบบ 5 ประตูแฮชแบ็กนั่นเองนะคะแล้วก็ยังมาพร้อมกันกับในเรื่องของการใช้งานกับเทคโนโลยีที่ครบวงจรภายในตัวรถค่ะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่นะคะที่สามารถเชื่อมต่อได้นะคะกับทั้ง Android รวมไปถึง Apple CarPlay ด้วยนะคะแล้วก็ยังสามารถที่จะสั่งการผ่านทางเสียงของเราแบบภาษาไทยได้ด้วยค่ะพร้อมกันกับนะคะบริเวณตรงกลางนี้นะคะเขาเป็น Electronic Shifter นั่นเองค่ะเป็นระบบเกียร์แบบใหม่นะคะเพียงแค่หมุนปลายนิ้วสัมผัสค่ะคุณจะได้สนุกกับการขับขี่ในรูปแบบที่คุณเปลี่ยนเกียร์สนุกด้วยคลาสสิกด้วยนะคะพร้อมกันกับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ค่ะเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสคุณจะได้สัมผัสกับความสุขอย่างเต็มที่ พร้อมกันนี้แล้วค่ะ บริเวณคอนโซลตรงกลางนี้นะคะ ก็ยังเพิ่มเติมกับรูปลักษณ์ดีไซน์ค่ะ ที่ดูโมเดิร์นมากขึ้นนะคะ แล้วก็ยังให้เทคโนโลยีค่ะ ระบบนะคะที่เรียกว่าเป็น Wireless Charger ด้วยนะคะ อีกทั้งค่ะก็ยังมาพร้อมกับบริเวณตรงกลางค่ะ เป็น Auto Brake Hold นะคะ แล้วก็เป็นระบบเบรกมือแบบไฟฟ้านะคะ ส่วนในเรื่องของระบบความปลอดภัยค่ะที่เขาได้ให้มาสำหรับคันนี้นะคะ ระบบควบคุมการออกตัวนะคะในส่วนของความลาดชันนะคะ หรือว่าระบบควบคุมความเร็วแบบอัตโนมัติด้วยนะคะรวมไปถึงระบบในเรื่องของการเพิ่มเสถียรภาพในการเข้าโค้งให้กับคุณค่ะ อีกทั้งนะคะก็ยังมีระบบป้องกันการออกนอกตัวเลน ระบบเตือนการก่อนการชนด้านหน้านะคะ แล้วก็ยังเน้นย้ำในเรื่องของถุงลมนิรภัยเป็นแบบคู่หน้า เบาะหนังนะคะพับปรับไฟฟ้า และด้านหลังค่ะสามารถปรับพับได้ 60-40 ค่ะ มีหลังคาซันรูฟนะคะที่เปิดแบบไฟฟ้านะคะ และแน่นอนค่ะ ว่าสามารถที่จะสั่งการด้วยเสียงนะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชันได้เลย นี่คือความสะดวกสบายนะคะที่ Ora Good Cat จัดมาให้กับคุณในปีพศนี้ค่ะ และความแน่นอนของเรานะคะในเรื่องของราคาค่ะ เราต้องแจ้งกันเลยว่าในปีนี้นะคะทางรัฐบาลค่ะ ได้อำนวยความสะดวกนะคะ ให้คุณได้เป็นเจ้าของง่ายมากยิ่งขึ้น ด้วยส่วนลดเพิ่มเติม 160,000 บาทสำหรับปีนี้ นั่นหมายความว่าราคาของรถไฟฟ้าเริ่มต้นที่ 828,500 บาทเท่านั้นเองค่ะนะคะ แล้ววันนี้ค่ะคุณจะเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ หากว่าคุณจองกับเราภายในงานนี้นะคะ และศูนย์บริการของเราค่ะ ก็อยู่ติดกันกับโกลบอลเฮาส์ด้วยนะคะศูนย์บริการเรามีที่นี่คอยดูแลชาวโคราชที่นี่ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ คุณไม่ต้องกังวลใจแน่นอนนะคะ โดยเอกสหโคราชนั่นเองค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นโยตกรรมนะคะที่เราได้นำมามอบให้กับภายงานมอเตอร์โชว์ของเราในครั้งนี้ ครั้งที่ 29 นี่เองค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่ได้ยินกับเสียงประชาสัมพันธ์แบบนี้ และข้อเสนอสุดพิเศษแบบนี้นะคะ ดีๆ ก็อยากจะเรียนเชิญหรือว่าแนะนำนะคะ เชิญชวนให้คุณลูกค้ามาลองในส่วนของทางบูธกิจกรรมรวมไปถึงกับการ test drive นะคะ ไม่ว่าจากพี่ I am ของเรานี่เองที่มามอบให้กับแคมเปญสุดพิเศษค่ะ
ใช่แล้วนะคะ แล้วสำหรับรอบนี้นะคะ ขออนุญาตพักเบรกการประชาสัมพันธ์ค่ะ แล้วมาพบกับเราได้ในช่วงบ่ายอีกหนึ่งรอบนะคะ รอบนี้ขอบคุณทุกท่านและ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ